อ่าสวัสดีทุกท่านเลยครับอยู่ผม เออ ก็นั่นแหละ <laughs> อยู่ผมและหมอวันนี้ก็อยู่กับเกม เกมอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้อีกแล้วมั้ง อ่า วันนี้ผม ก็ อ่าจริงๆเป็นเกม Backroom นั่นแหละ แต่ว่า ว่าเป็นเกมแบบซ่อนหาแค่นั้นเอง อ่า ก็ ประตู เออตู้ล็อกเกอร์อะไรมีหนวดวะ เออ โอเคผม คือเนี่ยทุกๆด่านเนี่ยเราจะเล่นเป็น ผีก่อน อ่า แล้วก็มาเป็นคนทีหลัง โอเค เพิ่งจะอ่านเองนะ ทำไมร้อนแล้ววะเนี่ยกู โอเค ลงมาลงมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า เสียงรถก็ผ่านไปผม อ่านี่ ตอนนี้มีสองภารกิจแล้ว คือ ปิดตู้ปะ ก็ จะสไลด์ควรมันควรจะสไลด์ดีมั้ยอะไร แดง แดง อะไร อ๋อ มันตามผม ไม่ตามเรามาแล้วมั้ง โอเค อันนี้ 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 อะไรวะ หน้ายิ้ม เพื่ออะไร โอเค แล้วมันก็ชอบผ่านไปผ่านมาจริงๆ อ่าฮะ อ่ะ วันนี้จะรีบกันสักหน่อยอ่ะผม คือกูจะกินจะกินลายมาแล้วเนี่ยสีขาวสีฟ้าโอ เค แล้วมึงเดินแล้วมึงเดินผัดกันคนละทางเลย นี่ไงสองคน นี่ไงสามคน โอเค เดี๋ยวหาให้ได้ก่อน มา อย่าไปอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ มานี่ มา ซ่อมมาเลยห่วงยางฮะ ห่วงยางก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย เออ จะไปซ่อมทำไม ทำนี่ไปได้มาทำผิดกฎ เอ ที จี ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่องนะมั้ง แม่งไม่ตรงคอนเซปต์ Backroom เลย เนี่ยวิเตอร์เดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ท่อก่อน ไอ้นี่ห่วงยางด้วยคือ เนี่ยวิด่านนี้ไว ไว อือหือ โอเคเร็วๆมันมาแล้ว อ่า สงสัยชั้น <laughs> ผมก็ผมผมเพิ่งเห็นชั้นล่าง สงสัยชั้นล่างเขาไม่ได้ทำไปเก่ามาเต็มใช่ไหม ไม่ใช่สิไม่ใช่สิเขาไม่ได้ใส่นี่มาเต็มใช่ไหมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรคือ มีคนสกินลายดินด้วย หน่วยน่าจะดินน่าจะดินที่โดนฝนไปแล้ว แล้วมันไปไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง สวัสดีเบอร์รี่สวัสดี แล้วกูจะพูดสวัสดีซ้ำทำไมนะโอเค เออคือด่านนะผมเคยหาไม่เจอนะหาไม่เจอคือ ฆ่าไม่ครบอะเออ แต่ก็ชนะอยู่ดี บางครั้งก็จะแพ้มุยสองต่อเลย อ่ะผมพูดว่าสองต่อแล้วเบรกจะพูด จะต่อขึ้นเป็นตัวต่อแล้วไงเออมุกเติมเลยเนี่ย เออ เสกมอไซค์ อืมมาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยประตู ทางเข้านี่มันทุรกันดารเลยอ่ะสีส้ม อ้าว not this one อีกเออ ใครมันไล่ใครมันไล่ใครมันไล่กูหรือเปล่ามันไล่กูหรือเปล่า มันไล่ใครไม่รู้ปิดประตูไป มันจะโผล่มาทำ โอเค อ่า ผ่านครับผม ผ่านยังผ่านอยู่แต่ซื้อ skin ได้ยัง ซื้อ skin ได้ซื้อ skin ได้ เอา skin โอ้ยซื้อได้ skin นี่เลย skin ลายเสือ เสือมั้งไม่น่าไม่น่าใช่สิงโตมั้ง เป็นเหมือนเสือเสือชีตาหรือเปล่าไม่รู้คือโอ้ย กูจะเฝ้าประตูดีไหมไม่เฝ้าไปหาเลย ในถ้าเกมนี้มันพัฒนาไปอีกขั้นให้บอทมันไม่บอทมันมันออกไปจากที่นี่ได้เพื่อ น่าจะ hardcore น่าดูเนาะ คือตอนนี้ เวลาฆ่าทีละคนเวลาเลือกเวลาฆ่าไปเรื่อยๆนี่แบบเพิ่ม speed เลยเออ ที่อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะแล้วทำไมแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ มันคืออะไร อืมอืม โอ้ยแล้วติดตรงนี้อีก ออกไป ไปอยู่ หนีมันก่อนหนีมันก่อนหนีมันก่อน ตรงนั้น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 ไม่น่าได้ไม่น่าได้ไม่น่าได้มืดจังมืดจังเลยมืดจังเลย โอ้โห ไปแล้วกูเข้าประตูเลยเข้าประตูเลยเข้าประตูเลยเข้าหันหน้าเข้าโอเค วันนี้วันนี้เร็วฮะวันนี้เร็วมาก โอเค skin ลาวา skin ลาวาสีน้ำแข็ง <laughs> ไม่ใช่ โอเค เออดูไหนเอาไอลาวาสีน้ำแข็งก่อนมึงไปไหนเอาเจอไอ โอเค อ่าคนสุดท้ายอ่ะ นี่ไง เออโอ้ยตัวอะไรวะหน้าตาเนี่ยไปหมดเลย <laughs> มันไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ ไม่ค่อยน่ากลัวเพราะ Entity มันมันเป็นท้าชนะตอนจบเนี่ย โอเค ด่านต่อไปครับผม ด่านต่อไปร้านค้าผม แต่ เรามาเล่นตอนหน้าเพราะตอนนี้กูต้องไปก่อนเดี๋ยวเครื่องเต็ม บายสวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้า